สวัสดีครับนี่คือควันหลงมวยมันวันศุกร์ศุกร์ที่1กันยายน มวยมันวันศุกร์บทวิเคราะห์ของหงแดงนะเข้า3คู่ ถือว่าเป็น3คู่ที่สวยหรูมากๆขณะที่อีก1คู่ มัจจุราชปอพงสว่าง โดนไล่ลงไม่มีการตัดสิน วันนี้หงแดงมีมุมมองของการไล่มัจจุราชปอพงสว่างลงจากเวทีด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวดีๆของลูกพี่ที่ยืนอยู่ข้างหลังมัจจุราชคอยให้คำแนะนำไม่ทิ้งไม่ขว้างไม่ปัดความรับผิดชอบถือว่าเป็นการทำหน้าที่ที่ดูดีและสวยงามมากๆมาที่ควันหลงมวยมันวันศุกร์ ศุกร์ที่1กันยายนคู่แรกนะ พลอยอภิชาติสจโต้งปราจีนเจอกับลูกกรอกเพชรพ่อหลักบุญ113มวยคู่นี้หงแดงให้อยู่ไปที่พลอยอภิชาติสจโต้งนะ มองว่าพลอยอภิชาติวันนี้นะสรีระรูปร่างดูดีกว่า ขณะที่คู่ต่อสู้ตัวเล็กแรงเบียดแรงปะทะเป็นรอง วันนี้พลอยอภิชาติไม่ทำให้กองเชียร์ ผิดหวังนะวันนี้เบียดบทเบียดบทสุดท้ายนะ ชนะน็อกด้วยศอกทัดมาลา ในยกที่3กองเชียร์เฮฮาปาร์ตี้ บทวิเคราะห์มวยมันวันศุกร์หงแดงคู่หนึ่ง ก็เข้าแล้ว นี่คือคู่หนึ่งที่หงแดงให้แล้วเข้า มาที่คู่สอง คู่สองสิงห์เอกมัยบลังมัดคลองตันเจอศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทย นี่เป็นอีกหนึ่งคู่นะที่มีการเล่นได้เสียกันแบบสุดๆถือว่าเป็นหนึ่งคู่ที่เบียดคู่ขี้สูสีมากๆแม้ว่าผลการชกจะจบลงด้วยการน็อก สิงห์เอกมัยเนี่ยนะเปิดมาเนี่ยต่อ 11-8 มวยคู่นี้หูแลกกันสนุกคุณทีผมทีคุณทีผมที ราคานี่เบียดคู่ขี้สูสีเบียดคู่ขี้สูสีมีตัวเงินเข้ามาเล่น โอ้ชกกันสนุกได้เสีย สุดท้ายนะ จบลงที่ยก4เป็นสิงห์เอกมัยนะสิงห์เอกมัยวันนี้หนักแรงทุกลูก ชนะน็อกในยกที่4โอ้โหศอกซ้ายทัดมาลาสวยงามมากๆบทวิเคราะห์มวยมันวันศุกร์หงแดงเข้าแล้ว2คู่ ส่วนคู่3มัจจุราชปอพงสว่างโดนไล่ลงเดี๋ยวเรามาคุยกันท้ายรายการ ไปที่คู่4คู่4มองเหมือนว่าจะขาด มองเหมือนว่าจะห่าง แต่สุดท้าย ก็กลับมาตีตื้นเบียดคู่ขี้สูสี แบบชิงดำท้ายๆอ่ะ เพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะเจอเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์125กับ126โอ้โหเลทเปิดขึ้นมาเนี่ยต่อแพงเลย เลทเปิดขึ้นมานี่ต่อแพงเลย ต่อเพชรไทยแลนด์ 3-1 ต่อยไปต่อยมา เพชรน้ำหนึ่งสู้วะ เพชรน้ำหนึ่งสู้ จากราคาไป781นะ ไหล61 41 11ไหลเหลือ31 51 31เสมอแดง โอ้ราคา ท้ายๆเนี่ย เป็นเพชรน้ำหนึ่งไล่เบียดตีตื้นขึ้นมา มาเจียวจ้าวก่อนหมดยก4ขึ้นยก5นี่นะขึ้นยก5แดงต่อ2-1ขึ้นยก5เนี่ย เพชรไทยแลนด์ต่อ2-1แล้วก็เสมอแดง แดง3-2 7-4 2-1เสมอแดงเสมอน้ำเงิน โอ้โหราคาเบียดเสมอแดงเสมอน้ำเงินเสมอแดงเสมอน้ำเงิน เพชรน้ำหนึ่งตีตื้นและทำได้ดีมากๆครบ5ยกอ่ะ มองไม่ออกว่าใครชนะ เอาสิเอากับคุณ มวยต่อเยอะ พลิกไปพลิกมา สุดท้ายมาชิงดำ แล้วก็เป็น เพชรไทยแลนด์นะ เบียดชนะ สนุกคู่ขี้ นี่คือบทวิเคราะห์มวยมันวันศุกร์หงส์แดงเข้า3คู่ถือว่าเป็น 3-0 พะโลเจก เดี๋ยวมาถึงเรื่องของมัจจุราชปอพงสว่าง เจอจัตุรัส เลทเปิดขึ้นมานะเลทเปิดขึ้นมาราคาข้ามมาอยู่จัตุรัสต่อ 11-8 ราคาเสมอแดงเสมอน้ำเงินเสมอแดงเสมอน้ำเงินนะ ยก2เนี่ยก็เสมอแดงเสมอน้ำเงินเสมอแดงนะเสมอน้ำเงินแล้วน้ำเงินต่อ3 2 7 4 2 1 5 2 3 1ไล่ไปเรื่อย ยก3นะยก3เงินต่อ3 1 5 1ราคาเงินต่อ3 1 5 1แล้วไหลมาเสมอน้ำเงิน เสมอแดงเสมอน้ำเงินแดงต่อ5 4 3 2 7 4 2 1 3 1 2 1นี่คือยก3บรรยากาศการชกเบียดไปเบียดมาเบียดไปเบียดมา แต่ก่อนขึ้นยก4เนี่ย มัจจุราชต่อ2-1ยก4ขึ้นมาเนี่ยชนกันแป๊บเดียว มัจจุราชเหี่ยวหมด เป็นจตุรัสนะเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนแล้วก็ราคาข้ามมาอยู่จตุรัส แล้วก็ไหลยาวไร้ราคา สุดท้ายกรรมการมองนะ มองว่ามัจจุราชมีงาน ไล่มัจจุราชลง ในยกที่4มุมมองของหงแดงนะมองจากราคา เนี่ย ขึ้นยก4เนี่ยมัจจุราชต่อ 2-1 ถือว่าไม่ห่าง ดูอนาคตดูนู่นดูนี่เราถือว่าไม่ห่าง แต่กรรมการมองว่า ยก3นะมัจจุราชสู้ได้ดี ออกมาทำได้ดีมากๆจากเป็นรองพลิกตัวเองมาเป็นต่อ แต่การเป็นต่อของมัจจุราชก็ไม่ได้ต่อแพงอะไรนักหนา ขึ้นมายก4มัจจุราชโดนนักมวยโดนได้แต่มุมมองของกรรมการมองว่า มัจจุราชออกมาปล่อย มองว่ามัจจุราชออกมาปล่อยนะออกมาปล่อยงูมีงาน มาแล้วไม่สู้ เป็นจตุรัสตีอยู่ข้างเดียว สุดท้ายกรรมการทนดูไม่ได้ไล่ลง ในมุมมองของหงแดงนะมวยคู่นี้ช็อตได้ ไล่ก็ได้ไม่ไล่ก็ได้ ปัญหามี108แต่เมื่อกรรมการได้โปรโมเตอร์โบ๊ทได้เข้าไปถามนักมวย ได้เข้าไปสอบถามนักมวย นักมวยก็บอกว่าผมไม่ได้ล้ม ยืนยันตลอดชีวิตการชกมวยไม่เคยล้ม ไม่เคยคิดคดต่ออาชีพของตัวเอง โปรโมเตอร์โบ๊ทยืนอยู่ข้างนักมวยนะถามนักมวย เมื่อนักมวยบอกว่าตัวเองไม่ได้ล้ม คำตอบที่ออกจากปากโปรโมเตอร์โบ๊ทหงแดงชอบมาก การไล่ลงเนี่ยทำให้นักมวยเสียโอกาส เหมือนกับโดนใบแดงนะ พรีเมียร์ลีก ฟานไดโดนใบแดง จากการเช็คนู่นเช็คนี่ น่าจะไม่มีบทลงโทษ แต่บทลงโทษมีมาตามมาเพราะฟานไดไปเถียงกรรมการที่สี่ เลยเป็นที่มาอาจจะโดน พักการชกหนึ่งนัด พักการเตะหนึ่งนัด เช่นเดียวกันกับมัจจุราช มัจจุราชโดนไล่ลง โทษฐานอาจจะพักเป็นปีนักมวยเสียโอกาสโปรโมเตอร์โบ๊ทบอกว่า ถ้าไม่ได้ลง ก็ไปทำเรื่องที่กกท.ขอผ่อนผันละหุโทษ นี่คือคนที่เป็นลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์ที่ให้คำแนะนำนักมวย ไม่ทิ้งขว้างไม่ปัดความรับผิดชอบ ตรงนี้หงแดงชอบมาก นี่คือควันหลงมวยมันวันศุกร์ศุกร์ที่1 กันยา บทวิเคราะห์เข้า3คู่ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาชมนี่ถือว่าเป็นบทวิเคราะห์ ที่จัดทำเพื่อ FC โดยตรง ไม่มีค่าใช้จ่าย ออกมาจากสติปัญญาออกมาจากความคิดออกมาจากอาวุธของนักมวย วันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่โอกาสหน้า กับมวยมันวันศุกร์ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ